ก้มแล้วก็เงยก้มแล้วก็เงย ไม่ใช่ย่อลูกอินเตอร์ก้มลงไปเลยก้มหน้าลงไปเออเออถูกต้องอ่ะขึ้นลูกขึ้น เอาขึ้นอินเตอร์ขึ้น <laughs> อินเตอร์นั่งแล้วไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ยืด
ยืดแล้วอินเตอร์ยืดแขนขึ้นฮึบกางแขนออกฮึบ
ยืด
กางแขนออกลูกฮึบ
ยืด
เฟสเอ้ยเฟส เฟสเอ้ยเป็นยังไงลูกอ่ะตบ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 ตีกลองตีกลองอินเตอร์ตีกลองตึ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 งตีกลองตีกลองตีกลอง แก้มหอมตีกลองมาเร็วตีกลอง ตึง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 
ตื่นตื่นตื่นเราจะเริ่มจากเปิดสมองนะประสานมือ
อ้าว อ่ายืดแขนสลับ นู่น ฮึบ อ่าขึ้น
มือ
ฮึบไขว้จับกันแล้วก็ขึ้นฟึบ
ลง
ยืดได้ด้วย
ยกลงเอ้าดึง
ฮึบอ้าวเร็วซ้ายอ่ะขวา turn left turn right เร็ว turn left turn right
สี่
ฟึบ
เอ้า
ฟึบ อินเตอร์
สอง
อินเตอร์เอ้ย
ด้านข้าง
อินเตอร์อยากได้น้องเหรอ ลุกขึ้นเร็ว
งอเหยียดแขนสุดงอตัวนี้ดึงมา
เร็วเร็วเร็วดูดู อ่ะยกแขนขึ้นข้ามหัวไปอีกฝั่งนึงข้ามหัวไปเลยข้ามหัวไป
อืด
ยกแขนขึ้นอินเตอร์เออถูกยกขึ้นปึ๊บ
ไขว้ขึ้น
อ้าวไขว้ขาด้วยลูกไขว้ขาด้วย เฟสตื่นได้แล้วลูกเฟสตื่น
อืด
เฟสไม่ตื่นเลย
อืดอ่ะให้ตื่นอ่ะ
อ้าวยกก้าวขาสลับ ยกแขนด้วยเออถูกยกแขนด้วยลูก
อืดอ่ะ
อ้าวตีกลองอีกแล้วตีกลองอินเตอร์ตีกลองตรึมตรึมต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 รึมตึมตึมตรึมตึมตึม อะไรยังไม่ทันได้ตีเลย เอาตีกลองเหมือนเฟสอะตีตรึมตรึมตึมตึมเห็นไหมเฟสตีกลองเป็นด้วย
อ่ะไปเก้า
อ้าวก้าวย่อ
เก้า
อ้าวแล้วอินเตอร์
ย่อ
ก้าวไปข้างหน้าแล้วย่อลง
ย่อ
โอ้เฟสเก่งเฟสเก่งอ่าก้าวไปข้างหน้าแล้วย่อลงฮึบ อ่ะย่อลงฮึบ อ่ะย่อลง
สอง
ดึง
อ้าวไปข้างๆลูกทีนี้ไปข้างๆ International
สี่
อินเตอร์
อ่ะเร็ว
สาม สองครั้งเดียว
หนึ่ง
วาง
อ้าววางก้ม วางแล้วก็ก้มลงไปด้วยอ้าวช้อนเอาอะไรไม่รู้เอาช้อนเอาอะไรเอามือด้วยเอามือจับอะไรขึ้นมาเร็ว เอาจับอะไรขึ้นมา
อ่ะ
เก็บอะไรขึ้นมาไม่รู้อะไรร่วงอินเตอร์อะไรร่วงลงไปเก็บเร็วเอาลงไปเก็บเร็ว ฮึบ
อ่ะบิด
อ้าวบิดขา อินเตอร์ก้าวขาไปข้างหน้า บิดลูกบิดขา ก้าวไขว้ไปอย่างนี้ก้าวไขว้ไปอย่างนี้ สลับ
สี่สามสองเริ่มอ่ะ
อ่ะตีกลองตีกลองอีกแล้วตีกลองตีกลอง ตึงตรึงตึงตึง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 อินเตอร์อยู่ไหนอินเตอร์อยู่ไหน
น้องน้อง
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
มา
อ้าวเท้าสลับลูกไขว้ไปไขว้มา
อ้าวในหน้าใน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้ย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 
เท้า
เอ้ย ยกปลายเท้าขึ้นลูกยกปลายเท้าอ้าวก้าวย่อ
สอง สาม
ก้าวไปข้างหน้า
หนึ่ง
หนึ่งสองสามเออ หนึ่งสองสามก้าวขาไปข้างหน้าอินเตอร์หนึ่งสอง
อ่ะ
อ่ายกเท้า
อ่ะ
ใช่
ฮึบ
เท้าด้วย
ฮึบ
ไม่อย่างนั้นเฟส
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบอินเตอร์
สี่
ดูเฟสสิดูเฟสสิดูคู่นวลสิดูดูรจนาสิ
หนึ่ง
อ้าวสลับปลายเท้า
หนึ่งสองสาม
อ้าวปลายเท้า
สองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
อ่ะตี
อ่ะตีกล้อง
ใช่
ตึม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  ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายอ่ะตีหน้าหน่อยตื่นตื่นตื่น ปลุกตัวเองหน่อยปลุกตัวเองเร็ว
ใช่
ลุก
เฮ้ย
อินเตอร์ลุก
ตื่นตื่นตื่น ตบเบาๆลูกไม่ต้องตบแรงเฟสตบเบาๆ
พอเริ่มอึ๊บหนึ่ง
เฮ้ย อ่าพยักหน้าไปเรื่อยๆพยักหน้างึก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 
อึ๊บ
หยุด หนึ่งสองสามหยุด หนึ่งสองสามฟึบอ้าวกอดอก เลขแปดเร็วหมุนไปเลขแปด อินเตอร์จะแข็งแรงไหมเนี่ยอินเตอร์จะแข็งแรงไหมครูนวลแข็งแรงแล้วครูนวลแข็งแรงแล้ว ของหล่นเขาผ่านไปนานแล้วของหล่นน่ะนะ อ้าวก้มแต่เข่าแต่เข่าลูกก้มลงจับเข่าจับเข่า เข่าอยู่ไหนขับเข่า
แตะย่อด้วยนะ
สอง
เอ้าเฟสทำได้เห็นไหมล่ะเฟสทำได้แล้ว
เฟสมันซ้อมอยู่
เอออ่ะ ไขว้แล้วก็จับกันแล้วก็ขึ้น
ยืด ลง
สองมือสิเฟสดูสิลูก
มือ
อ้าว